เรียนว่าระบอบทักษิณไม่เคยมีค่ะนะคะก็จริงมีแต่ระบอบประชาธิปไตยที่ ดำเนินการไปไม่พอใจอย่างไรเรามาคุยกันเถอะค่ะก็เราต้องยืนหลักสันติอะค่ะนะคะเพราะว่าเราก็อย่าถือว่าการฝ่าฟันล้ำเส้นนี้จะมีใครชนะใครแพ้วันนี้ไม่มีใครชนะไม่มีใครแพ้ค่ะมีแต่ประเทศเจ็บปวดมีแต่ประชาชนคนไทยเจ็บปวดค่ะวันนี้รัฐบาลไม่มีทิฏฐิใดๆทั้งสิ้นค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ ชนทุกปัญหากับสามารถนะครับทาง
ชนทุกปัญหากับสามารถนะครับ
ไอ บี ที วี ทุกคืนนะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจันทร์ถึงศุกร์นะครับเราก็มาเกาะติดประเด็นร้อนนะครับเรามาเปิดเวทีประชาธิปไตยเวทีสาธารณะเวทีร่วมกันแสดงความคิดเห็นและหาทางออกให้กับปมปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรานะครับรายการนี้ก็สืบต่อปณิธานของคุณสามารถทรัพย์พจน์นะครับซึ่งเป็นผู้ที่ก่อตั้ง
ครับ
ไอ บี ที วี และก็เป็นผู้ที่ริเริ่มรายการนี้แหละชนทุกปัญหากับสามารถนะครับวันนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยนะครับก็ต้องติดตามทั้งภายในห้องประชุมสภา
ครับ
แล้วก็นอกห้องประชุมสภานะครับแล้วก็นอกห้องประชุมสภาไม่ใช่เฉพาะในกรุงเทพมหานครกับปริมณฑล
ครับ
นอกห้องประชุมสภาต่างจังหวัดวันนี้ก็ปรากฏว่าต้องจับตาดูเหมือนกันนะเพราะมีความเคลื่อนไหวหลายต่อหลายจังหวัดคุณสมพรท่านผู้ชมฮะ
ครับ ครับถ้าไปดูพื้นที่ใน ในแผนที่ประเทศไทยนะจะเห็นว่า มีกลุ่มที่ไม่เอารัฐบาลนี่นะไปยึดสารกลางจังหวัดนี่เยอะทีเดียวนะครับในขณะที่ในกรุงเทพมหานครนะคุณสุเทพเทือกสุบรรณที่ ถูกออกหมายจับนะไปล่าสุดก็ยังคงมีฤทธิ์อยู่นะยังคงที่จะเคลื่อนไหวอยู่เมื่อเช้าก็ออกเดินทางจากกระทรวงคลังไป ที่แจ้งวัฒนะศูนย์ราชการนะและคืนนี้ก็ปักหลักค้างคืนที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนะไม่ต้องถามว่าคุณธนิตไปไหนนะ
ครับ
ไปตั้งแต่เช้าแล้วนะครับนะนั่นก็แสดงให้เห็นว่านะแต่ว่าแต่ละจุดที่ไปเนี่ยนะก็จะมีมวลชน มากทีเดียวนะทั้งราชดำเนินนี้ก็ไปหลายกระทรวงนะไปเยี่ยมคุณเฉลิมแต่ว่าคุณเฉลิมไม่อยู่นะไปกระทรวงวัฒนธรรมนะครับก็ไปหลายๆกระทรวงนะที่ที่มีการเดินขบวนกันไปนี่นะครับนะ ก็แสดงให้เห็นว่าการที่คุณสุเทพถูกออกหมายจับเนี่ยมีผลอะไรหรือเปล่าก็สะท้อนได้ระดับหนึ่งนะฮะวันนี้ก็เลยจะถามท่านผู้ชมนะว่าการออกหมายจับคุณสุเทพเทือกสุบรรณในฐานะที่เป็นแกนนำคนสำคัญนะของ กลุ่มต่อต้านพรบนิรโทษกรรมนี่นะเป็นจุดจบจะทำให้ยุติการเคลื่อนไหวนะเป็น เหมือนกับเป็นล็อกคุณสุเทพไม่ให้ไปไหนอย่างไรหรือว่าจะเป็นจุดเดือดทำให้มีมวลชนเข้ามาเพิ่มขึ้นมากมายนะครับนี่ก็เป็นประเด็นที่จะให้ท่านผู้ชมได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะครับนะว่าเอ๊ะทำไมถึงจะเป็นจุดจบทำไมถึงจะเป็นจุดเดือดนะก็มาถกแถลงมาพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะครับ
ครับ ครับวันนี้เนี่ยในส่วนของกลุ่มผู้ที่ชุมนุมนะครับก็มีการเคลื่อนสี่เส้นทางนะครับ
ครับ
คุณสุเทพถือว่าเป็นทัพหลวงนะครับจากกระทรวงการคลังก็ไปที่ศูนย์ราชการ
ครับ
นะครับถนนแจ้งวัฒนะก็ไปที่นั่นเป้าหมายสำคัญก็คือที่ ดี เอส ไอ เห็นข่าวคราวเข้ามาล่าสุดปรากฏว่าตอนนี้เหลือแต่ไฟสำรองใน ดี เอส ไอ นะครับก็จะปักหลักกันที่นั่นส่วนอีกสามสายก็จะออกความจริงออกเดินทางไปตั้งแต่เช้าแล้วล่ะนะครับที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับคุณสาธิตวงศ์หนองเตยก็รักษาการแทนคุณสุเทพนะครับสำหรับเวทีนั้นก็ไปสามจุดนะครับจุดแรกก็ไปกระทรวงแรงงานของร้อยตำรวจเฉลิมอยู่บำรุงแล้วก็จะต่อไปกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ของคุณปวีณาหงสกุลคุณเฉลิมซึ่งตั้งแต่เมื่อค่ำเมื่อคืนนี้นะครับมีข่าวลือว่าป่วยหนักถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลวันนี้ต้องรีบออกมาแสดงตัวตนนะครับ
ครับ โรงพยาบาลรามา แต่เช้าเลยฮะ
บอกว่าไม่ได้ เข้าไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเพราะป่วยหนักอย่างที่เป็นข่าวคราวแต่เจ้าตัวเนี่ยก็บอกว่าไม่อยู่แล้วกระทรวงแรงงานมาที่ สภาผู้แทนราษฎรเพื่อมาร่วมประชุมในญัตติเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเป็นวันที่สองนะครับอันนี้คือสายแรกสายที่สองเนี่ยก็ไปไม่ไกลสักเท่าไหร่นะครับไปที่กระทรวงอุตสาหกรรมแล้วก็กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็เดิน
ครับ ครับ
ข้าม
เป็นเป็นทางผ่านนะ
ราชดำเนินมาหน่อยนะครับอันนี้ก็คือสายที่สองสายที่สามเนี่ยไปไกลหน่อยนะครับไปที่กระทรวงพาณิชย์แล้วก็ไปที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับอันนี้ไปไกลกันพอสมควรรวมแล้วก็สี่สาย
ครับ
สำหรับการเคลื่อนพลวันนี้ส่วนต่างจังหวัดเนี่ยก็อย่างที่รับรู้รับทราบกันก็ไปแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์นะครับไปชุมนุมกันหน้าศาลากลางจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้เข้าจะครบทุกจังหวัดเลย
พื้นที่ใต้ครบทุกจังหวัดนะฮะเพชรบุรีล่าสุดตอนเย็นเนี่ยตอนบ่ายๆตอนเช้าทั้งวันยังไม่มีนะช่วงเย็นๆนี่ก็
ส่วน ครับ อืม
มายึด ทางทางเพชรบุรีนะไปดูจริงๆเรามี
ครับ
กราฟิกให้ดูนะว่าจังหวัดไหนบ้างนะในภาคอีสานนี่ก็จะมีที่อุดรธานี
อืม
กับที่
ขอนแก่น
ขอนแก่นนะฮะส่วน
โคราชนะฮะ
โคราชนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ยึดนะแต่ว่า
คือส่วนใหญ่ไม่ได้ยึดออกไปแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์เพราะว่าข้าราชการในในศาลากลางเนี่ยกับชาวบ้านที่มาชุมนุมก็รู้จักกันอ่ะ
ที่ ไปแสดงตัว ครับ ครับ
ภาคใต้เนี่ยก็ไปถึงปั๊บก็มีการโอภาปราศัยเสร็จสับเรียบร้อยก็ปล่อยกลับบ้าน
ที่สง
ออกจาก
ที่สงขลาเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดนี่ขึ้นเวทีเองนะฮะมานำม็อบเองอะไรเองเลยนะ
อืม ครับออกจากศาลากลางเสร็จสับเรียบร้อยก็ไปร่วมชุมนุมกับกลุ่มผู้ชุมนุม
ครับ
คือเป็น
คือถือ
ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นภาพที่เราเห็นแล้วมีความน่ารักความจริงว่าน่ารักตั้งแต่เมื่อคืน
ครับ ครับ
ที่กระทรวงการคลังนะครับเพราะว่า ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กำลังจะเดินทางกลับไปที่ร้อยเอ็ดหลังจากมาปฏิบัติภารกิจ
โดนปล่อยลมยาง
ไปเติมน้ำมงน้ำมันแวะที่ปั๊มแล้วไปเติมน้ำมันเติมลมยางปรากฏว่าเกิดความเข้าใจผิดของกลุ่มผู้ชุมนุมไปปล่อยลมยางออกไปนะครับ
ครับ
ก็เลยเดินทางกลับไม่ได้ต้องสุดท้ายต้องนอนอยู่ที่นั่น <laughs> แต่ว่าชาวบ้านคนที่ร่วมชุมนุมก็น่ารักครับไปช่วยทำความสะอาดรถไปขัดกระจกกระจกรถนะซึ่งมันเป็นภาพที่ผมว่า
ครับ ครับ
ถึงแม้จะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันในเชิงการเมืองนะแต่ว่ามันก็แสดงความความรักความมีไมตรีจิตต่อกันนะซึ่งมันเป็นภาพที่เราเราอยากจะเห็นนะคือสภาพอย่างนี้นะ
อืม คือที่ ครับ อืมคือที่ที่กระทรวงวัฒนธรรมวันนี้เขาก็เขาก็ไปเหมือนกันนะตรงตรงกระทรวงวัฒนธรรมตรงปิ่นเกล้าฮะเขาข้ามสะพานไปนิดหนึ่งก็ไปก็ไปแต่มวลชนสงสัยไม่มีแกนนำนะ
อืม
คือไม่มีอะไรไปเลยนะก็คือทางข้าราชการก็เลยต้องเอาโทรโข่งมาให้ฮะแล้วก็ให้ได้ปราศัยกัน
ครับ อืม เอาเอานี้ให้ยืมโทรโข่งจะโจมตีผมจะไม่เอาไม่มีไม่มีโทรโข่งเนี่ยผมให้แล้วกันอ่ะ
นะครับ <laughs> นะครับอืม
เรียกได้ว่าเอาเอาอุปกรณ์ของของสำนักงานไปให้ฝ่ายที่จะมา
แต่ ครับ อืม
ชุมนุมคัดค้านเนี่ย
แต่ว่าระหว่างเดิน
เออใช้เป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะเออมันก็แปลกดีนะ
ระหว่างเดินนี่ก็ก็จะแวะอยู่หลายที่เหมือนกันอย่างคณะของคุณสุเทพนี่นะฮะก็จะผ่านกระทรวงพลังงานกระทรวงยุติธรรมนะฮะ
ครับ อืม
ซึ่งก็ก็มีกลุ่มหนึ่งที่อยู่ปิดล้อมกระทรวงพลังงานนี่นะฮะจน
ครับ
ล่าสุดก็ยังคงปิดล้อมกันอยู่นะข้าราชการก็กลับไปหมดแล้วนะแต่ว่าไม่ได้เข้าไปภายในนะฮะส่วนในส่วนราชการก็ยังมีประชาชนอยู่ที่นั่นอยู่นะครับแล้วก็คุณสุเทพคณะก็จะมาอยู่ที่นี่กรมสอบสวนคดีพิเศษนะซึ่งคุณธนิตเพ็งดิตนี่ก็ไปตั้งแต่เช้าแล้วนะ
ครับ อืม ครับ มาที่สภาฮะมามาปักหลักอยู่ที่สภานะครับส่วนคุณสุเทพเนี่ยวันนี้ก็มีเรื่องที่ทาง
มาที่สภา <laughs> มาเตรียมข้อมูล นะครับนะก็
ทีมกฎหมายเขาเดินทางไปเพื่อที่จะไปยื่นเรื่อง
ครับ อุทธรณ์
นะครับอ อขอยกคำร้องนะครับเรื่องการอนุมัติหมายจับคุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยก็ปรากฏว่าทางศาลเนี่ยมีคำสั่งยกคำร้องของคุณสุเทพเทือกสุบรรณนะครับ
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้เหตุผลว่าอย่างนี้บอกว่าคำสั่งอนุมัติหมายจับคุณสุเทพออกโดยชอบแล้วไม่มีเหตุผลเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมจึงมีคำสั่ง ยกคำร้องก็คือคุณสุเทพยังโดนหมายจับอยู่ถ้าพูดกันตรงๆนะส่วนแกนนำคนอื่นๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งที่เข้าไปในกระทรวงการต่างประเทศนะครับวันนี้ก็ปรากฏที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลมีคำสั่งให้นัดไต่สวนนะครับเรื่องที่ทางตำรวจสน.พญาไทยื่นคำร้องขออนุมัติออกหมายจับคุณนิติธรล้ำเหลือนะครับ
ครับ คุณอุทัยยอดมณี
คุณอุทัยยอดมณีอีกคนก็คือคุณรัชยุทธศรีโยธินศักดิ์ถ้าพูดอย่างนี้อาจจะไม่รู้จักแต่ถ้าบอกว่านี่คือคุณอมรอมรรัตนานนท์ทุกคนรู้จักเลยฮะ
ครับ
เปลี่ยนทั้งชื่อทั้งนามสกุลนะครับศาลนัดไต่สวนวันที่สองธันวาคมเวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับว่าไต่สวนเสร็จสรรพเรียบร้อยก็คงจะมีคำวินิจฉัยว่าจะออกหมายจับหรือเปล่าส่วนเรื่องที่ทางคุณกิติรัตน์
ครับ
ณ ระนองรองนายกและรัฐมนตรีคลังนะครับไปยื่นเรื่องใช่ไหมไปยื่นเรื่อง
อ่าสน. บางซื่อ
เพื่อที่จะขอรับการคุ้มครองนะครับให้กับในส่วนของกระทรวงการคลังคือให้กลุ่มผู้ชุมนุมที่ไปปักหลักไปนอนไปพักอาศัยอยู่ภายในกระทรวงการคลังนี่ครับออกมา
ออกจากกระทรวง
ปรากฏว่าศาลเนี่ยนะครับวันนี้ก็มีคำมีความคำสั่งออกมานะครับบอกว่า ศาลแพ่งยกคำร้องขอกระทรวงการคลังคุ้มครองชั่วคราวให้คุณสุเทพและผู้ชุมนุมออกจากพื้นที่กระทรวงการคลังทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนื่องจากให้เหตุผลสำคัญนะครับก็คือว่าขณะนี้รัฐบาลประกาศใช้พรบความมั่นคงในราชอาณาจักรอยู่แล้วเรียกง่ายๆก็คือว่าทางศาลบอกว่า
ครับ
ทางสอรสก็มีอำนาจอยู่แล้วก็ไปดำเนินการกันเองไม่ต้องมาพึ่งศาลนะครับนี่ก็คือ
ครับก็คือศาลก็ให้ความเห็นบอกว่าก็มีการประกาศพรบความมั่นคงแล้วนะมันก็เป็นอำนาจของสรสที่จะต้องไปดำเนินการนะครับนี่ก็เป็นส่วนของทางการที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายนะนะครับสำหรับ
อืม ครับ อืม ครับส่วนการประชุมนะครับสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีวันที่สองนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่านายกเนี่ยสีหน้าเคร่งเครียดตลอดเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าโดนมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับโครงการรับจำนำข้าวแล้วก็วันนี้ก็ปรากฏว่า จะบอกว่าเป็นโครงการรับจำนำข้าวภาคสามภาคสี่หรือภาคห้าไม่แน่ใจเพราะว่า
ครับ
ไล่เลียงตั้งแต่คุณอลงกรณ์พลบุตรเมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็วันนี้ก็ปรากฏว่าคุณหมอวรงค์เดชกฤษวิกรมนะครับวันนี้มีการขยายผลไปจนกระทั่งถึงเรื่องโครงการข้าวถุงนะครับก็ปรากฏว่าไล่เรียงกันนะครับให้เห็นเป็นฉากๆเลยนะครับสำหรับโครงการ
ครับ
ข้าวถุงนะครับที่จะนำไปจำหน่ายให้กับประชาชนในราคาถุงละเจ็ดสิบบาทเนี่ยนะครับฟังจากถ้อยคำของคุณหมอวรงค์ที่ อภิปรายนะครับก็แสดงความไม่ชอบมาพากลสุดท้ายนะครับสรุปใจความได้ว่าไม่มีการนำข้าวเนี่ยนะครับออกไปจริงนอกจากใบเบิกนะฮะในส่วนของคอสเท่านั้นเองนะครับ
ครับ คือสองล้านห้าแสนตันนะมีการดำเนินการไปสี่ครั้งนะโดยเฉพาะคสนี่นะที่นำข้าวจากโครงการนี้เนี่ย
อืม ครับ
อคสนี่นำข้าวไป บรรจุถุงนี่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
จากทั้งหมดสองล้านห้าแสนตันเนี่ยแต่ว่าไม่มีการออกขายนะซึ่ง
อืมแต่ปรากฏว่าไม่มีจริงฮะ อืม
มีบริษัทสามบริษัทนะเขาบอกว่าเป็นคนสนิทนะกับคนในรัฐบาลอะไรประมาณนี้นะ
ครับเอาละเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปคุยกับทางโฆษกของสอรสนะครับพลตำรวจตรีปิยะอุทาโยนะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับท่านโฆษกครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับท่านโฆษกสถานการณ์ณขณะนี้เป็นโดยภาพรวมนะครับทั้งในกรุงเทพปริมณฑลและในต่างจังหวัดเนี่ยสถานการณ์ในมุมของทางสอรสเนี่ยสถานการณ์ยังพอที่จะควบคุมได้มันเป็นสถานการณ์ที่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องที่จะไปใช้มาตรการอื่นๆหรือเปล่าหรือว่าจะต้องตระเตรียมในการรับมือการเคลื่อนไหวยังไงครับท่านโฆษกครับ
ครับ ก็เอาประเด็นแรกก่อน สถานการณ์ทั่วไปเนี่ย ก็คือ มีการชุมนุมณบางจุดผมใช้คำนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ที่เคลื่อนไหวไป สิบสี่ สิบสี่ กระทรวงเมื่อเช้าเนี่ย ที่ประเด็นที่ไปปักหลักจริงๆก็คงอยู่ที่ศูนย์ราชการ
ครับ
นะครับ ส่วนหลายๆที่ที่อื่นไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพลังงานต่างๆเนี่ยก็เคลื่อนที่เข้าเข้าสู่ตรงจุดจุดอื่นๆหมดแล้วนะครับ
ครับ
ครับ
ส่วนต่างจังหวัดนั่นก็มี ก็มีโดยส่วนใหญ่ก็ไปอยู่จะเป็นเจ็ดจังหวัดภาคใต้นะครับแล้วก็ยังอยู่ในบริเวณ ด้านหน้าของศาลากลางจังหวัดอยู่ในต่างจังหวัดยังไม่มีเข้าไปในในสถานที่ในตึกนะครับ
ครับ
ยังอยู่บริเวณโดยรอบอยู่นะครับ
ครับก็เป็นการแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์เฉยๆไม่ได้เข้าไปบุกยึด
ยกเว้นหน้าที่ศูนย์ราชการที่เดียวที่ เข้าไปในอาคารบีนะครับ
ศาลากลางนะฮะอ่ะ
แต่ว่าทางข้าราชการเองก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้ใช่ไหมฮะต้องต้องหยุดการทำงาน
นะครับ ครับตรงนั้นก็ก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนประเด็นของการทำงานของสรสนะครับ เรายังยืนยันว่า นี่คือเป็นเจตนารมณ์ของของกลุ่มชุมนุมเนี่ยที่การยกระดับไปทุกจุดเนี่ย
ครับ
หวังจะให้เจ้าที่เข้าไปใช้กำลัง
อืม
นะครับ
ครับ
หวังให้เจ้าที่เขาใช้กำลังเพื่อมีเป้าหมายอย่างน้อย สองประการประการแรกก็คือเพื่อให้เกิด ความเขาเรียกว่าความสูญเสียอะไรต่างๆหรือเพื่อหวังที่จะให้ เจ้าที่ฝ่ายอื่นเนี่ยเข้ามาเข้ามาผมว่าใช้คำว่ารัฐประหารยกอย่างแบบนี้เป็นความต้องการ
ครับ
ครับ
หรืออีกประการหนึ่งก็มีหวังเพื่อที่จะให้เกิดความชอบธรรม นะครับความไม่ชอบธรรมของรัฐที่จะดูแลมวลชนได้
อืม ครับ
เป็นเจตนาที่จะให้เกิดเรื่องนะครับความหมายคืออย่างนั้น
อืม ครับอัน
ครับ
เพราะฉะนั้นสอรสยังยืนยันในนโยบายเดิมอยู่นะครับ
นี้เป็นเป็นการประเมินของสอรสแต่ว่าสอรสก็จะก็จะไม่ไม่ไปเข้าทางในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมใช่ไหมท่านโฆษก
ถูกต้องครับก็มุ่งเน้นเราจะดูแลเนี่ยเราไม่ได้เน้นดูแลว่าตรงจุดที่ชุมนุมเท่านั้นเราจะเป็นห่วงพี่น้องประชาชนผมอย่างกรุงเทพเนี่ยมีเกือบสิบล้านคน
ครับ
ครับ
เราก็จะดูแลให้พี่น้องประชาชน คนอื่นๆซึ่งไม่ได้อาจจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการชุมนุมเนี่ยสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติก่อน
อืม ครับ
อันนี้ประเด็นที่หนึ่งหลักเลยนะครับเราดูแลคน คนคนส่วนใหญ่ของประเทศก่อน
อืม
ครับ
ประเด็นที่สองครับเพื่อให้กระบวนการของการทำงานของรัฐต่างๆเนี่ยและกระบวนการประชาธิปไตยแท้จริงได้เดินเนี่ยเราก็ยังเป้าหมายวางเป้าหมายในการดูแลรัฐสภา